ครับค่ำนี้ก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าฟักออกหมดหรือยังนะครับ ไข่ข้างบนนี่ไข่เสียแล้วเตรียมแล้วออก มาไข่ไก่แจ้ ส่วนลูกไก่ก็ฟักหมดแล้วนะครับ แต่ก็ปล่อยไว้อยู่ในนี้ก่อน นะครับ รออีกสองวัน ก็เอาออกนะครับ ถือว่าฟักหมดแล้วที่ยังเหลือก็ นี่ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเชื้อไม่เดินไข่ที่เก็บมาเนี่ย หรือไม่มีเชื้อก็ก็ไม่รู้นะครับ แต่รอดูสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนลูกไก่ก็เนี่ย เริ่มเยอะขึ้นแล้ว ข้างบนเป็นไข่เป็ด รออีกสองวันครับ เอาละครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็ครบสองวันแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องเอาลูกไก่ออกนะครับไปใส่ตู้กกนะครับหรือตู้อนุบาลของเรานะครับ ตอนนี้ก็ฟักมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เยอะเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็มีธุระงานด้วยนะครับต้องรีบนะครับ เดี๋ยวเก็บไปเลยยังไม่ต้องนับ ส่วนใน ในที่อนุบาลนั้น เรามีรุ่นพี่อยู่แล้วลูกไก่ที่เป็นรุ่นพี่อยู่แล้วเราไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับ ไม่ต้องเอาปากจุ่มน้ำก็ได้อุ้ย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  มีเยอะเลยทีเดียวครับ ข้างล่างหมดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับไข่ก่อน มา ไข่พวกนี้รู้สึกเหมือนไม่มีเชื้อนะครับแต่ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไป ใส่ตู้เลยนะครับตู้เราก็เริ่มลูกไก่เริ่มเยอะขึ้นมานะครับ เครื่องร้อง อ่ะ เดี๋ยวไปกันเลยครับได้ยินเครื่องเสียงไหมครับ นั่น รถเพียบเลย มีพอดีมีธุระที่บ้านนี่ด้วยครับ อ่ะปกติเราจะต้องเอาปากจุ่มน้ำนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับก็มีรุ่นพี่อยู่แล้ว ดังนั้นใส่ไปเลย เพราะต้องรีบไปงานนะครับ เอาน้ำก็หมดด้วย อาหารให้แล้ว อ่าทีนี้ ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเนี่ย ส่วนน้ำนะครับเดี๋ยว ไปให้น้ำนะครับเอาน้ำไปใส่ อ๋อน้ำยังอยู่นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่เทก็ได้เช้านี้นะครับเพราะว่าต้องรีบไป เอาเป็นว่าเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba ba.